นี่ มื้อนี้ล่ะกิน ข้าวจี่ทาไข่ กับกาแฟ ก่อนอื่น ต้องนวดข้าวเหนียวทาเกลือก่อน เป่งใหญ่เลย เอ็ดบางๆครับ ข้าวจี่ โรยเกลือครับโรยเกลือโอ้ยหลายพด ที่จริงแล้วข้าวจี่นี่ ถ้าดั้งเดิมนี่ต้องเสียบไม้นะครับเสียบไม้เฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นแล้วก็เสียบไม้แต่อันนี้ประยุกต์ครับผม ประยุกต์ก็ต้องใส่เหล็กใส่เหล็กปิ้งเหล็กย่างนี่นะครับ ปิ้งให้มัน เกรียมเกรียมสักหน่อยครับเกรียมเกรียมสักหน่อยแล้วก็เอาเอาไข่มา มาท่านั่น ตอกไข่ เหยาะน้ำมันสักหน่อยครับ เพื่อความมัน นิดนึง เอาละ รอให้มันเค็มได้ที่แล้วก็เอาไข่ใส่เลยครับ นี่ครับ รอให้มันเกรียมประมาณนี้ครับ อ่ามีดำๆมีเกรียมๆนิดหน่อยสีเหลืองๆเนี่ย อันเอาไข่ท่าเลยครับบัดนี้นะ กลับด้าน กลับด้านแล้ว มาพี่น้องบัดนี้ กินข้าวจี่กับกาแฟ กาแฟดำ กาแฟดำ กาแฟหอมกรุ่น ข้าวจี่ก็หอมกรุ่นคือกันครับ อืม อันนี้คือไม่แห้มเท่าไหร่ ต้องแห้มกว่านี้ เกยกากนะครับ แซ่บ กาแฟตอนเช้าครับพี่น้อง ลองมึงเด้อ แซ่บครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม